สวัสดีครับ วันนี้มาดู ดับเบิลยู สองศูนย์ คูเป้ ไฟโชว์อยู่ตลอดเวลาครับ ไฟท้าย มันโชว์อยู่ตลอดเวลา โชว์ว่าหลอดขาด นี่ไม่ได้ on กุญแจไม่ได้อะไรกุญแจอยู่นี่ ดูครับไม่ได้เสียบกุญแจก็โชว์อยู่ จากการที่เรามาตรวจสอบ เรามาเจอนี่ครับ ช่างได้ทำการเช็คไปเบื้องต้นแล้ว เจอนี่ น้ำเข้ารูหมุด หมุดล็อกพลาสติกรางน้ำเนี่ย น้ำมันผุไง น้ำมันเลยเข้าไปในรูนี้ น้ำมันลงมาโดนแซมหลังคำว่าแซมหลังก็คือตัว control คุมไฟทั้งหมดที่เกี่ยวกับด้านหลัง มีทั้งไฟปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิง หรือว่าจะเป็นม่านบังแดดหลัง หรือไฟในเก๋งหลัง หรือไฟท้าย พวก park sensor อะไรพวกนี้คุมหมดเลยครับ ตอนนี้น้ำมันเข้าไปในรูนั้น คราบน้ำครับ น้ำที่รั่วลงมา เป็นขี้ตะกัน ข้างในช็อตแน่นอนครับ แจ้งเปลี่ยนแซมหลังหนึ่งตัวครับ ขอบคุณที่รับชมครับ เดี๋ยวมีคลิปต่อไปแน่นอนครับ